ก็ยังขัดกันอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จนะเมื่อกี้นะ นี่ฮะอันนี้คือไอ้ที่ขัดแล้วนะครับ กับไอ้ข้างบนนี้คือยังไม่ได้ขัดนะ พี่น้ำยายังมีอยู่ไหมทำลองเลยดิ
มีครับ
ลองเช็ดตรงนี้เลย
นี่เอาไปผมมันนะ
ลองให้เห็นกันเลยนะครับ เนี่ย ฮะ เนี่ยฮะออกเลยนะครับ
นี่นะครับนี่
ตรงนี้นะครับมือมันก็จะออกประมาณนี้นะ นะฮะ
เนี่ย
แต่น้ำยานะครับออกเลยนะ เนี่ยฮะออกจริง เนี่ยฮะความแตกต่าง
นี่มันจะเป็นดวงไหม มันจะเช็ดปุ๊บมันจะหายเลยลองดู
เนี่ยครับก็เอาน้ำเปล่าล้างอีกทีนะครับ ข้างประตูก็เมื่อกี้ก็ จัดการกันไปนะครับ ขาวผ่องมาก
อ๋อพี่เตี้ยไปแล้ว พี่เตี้ยได้อีกคนเมื่อกี้ไปแล้ว ไปเลย
บอกกูบ้าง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 
บอกรอบหน้าแกอย่าลืมเอาของมาให้ผมด้วยพี่เตี้ย
เนี่ยพี่ลองโทรเขาอีกทีนึง
ได้พี่ได้
ก็ไอ้นั่นไง
พี่เบ็ดโทรหาเขาทีนึงพี่เบ็ด
ได้ครับพี่
20ก็ได้โทร20ด้วย
ถ้างานได้มาเดี๋ยวจะย้ำเลย
ไม่ทราบดู มันจะทาดูเลยไหม การ
ใจนะครับติดใจน้ำยากันนะครับ เนี่ยครับคือผิวที่ขัดแล้วนะครับ เนี่ย ขัดแล้วนะเนี่ยกับไอ้ข้างบนนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ
พี่เตี้ยไม่ขัดอะไรเขาอ่ะ
ขัดอีกแล้ว
นี่ฮะ ขัดมือก็ออกประมาณนี้นะครับ เนี่ย แต่ว่าถ้าน้ำยาเลยจะนี่เลยนะครับน้ำยาระเบิดขี้ไคลเวลี่วอตนะครับ ลองกับฮีโน่เมก้านะโอเค
นี่มันนี่กี่ปีแล้วนะ7 ปีเนี่ย7 ปีนี่เพิ่งจะได้ระเบิด
7 ปีเหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ เนี่ยครับ
เนี่ย
ขี้ไคลออกเลยนะ
มันสีเหมือนนู่นเนี่ยเหมือนรถปีกว่าๆอย่างเงี้ยนะสีเดียวกันเลย
น้ำยาเวลี่วอต
นี่ครับคราบแมลงมาเลยบอกมาเลยพี่
พี่น้ำอะไรเลย รูดรูดรูด รูดนี้ล้างมือ
คราบแมลงก็ไม่ออก
เช่นกันโอเคโอ้ขาวจริงนะ
เบียร์ไปแล้วมั้ง
เนี่ยฮะ
เบียร์หนีไปแล้ว
พี่เตี้ยยังอยู่นี่ ฮะ รถน่าจะออกนะครับ นะฮะโดนน้ำยาไปนะครับก็ สวยนะครับโดนน้ำยา
เนี่ยผมซื้อ
ถ้ามันโดนโครเมียมมันจะเป็นไรไหม
พี่
ก็โดนได้ก็เช็ดเอาน้ำล้างก็ไม่เป็นไรแล้วพี่
เนี่ยผมซื้อนะพี่แล้วพี่ซื้อไอ้ขวดนู้นให้ผมแล้วกัน
กดมันไม่อยู่แล้วกดมันไม่อยู่แล้ว
แค่นี้
นะครับก็เสร็จงานเมื่อกี้นะครับติดตรงนี้นะ เนี่ยฮะ
เนี่ยโยนแตกต่างเลยนะ แตกต่าง อันนี้ขัดบางๆนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ขัด
นี่ขัดบางๆอันนี้ไม่ได้ขัดเนี่ยฮะ มือมันก็ออกประมาณเนี้ยพี่
มือมันได้แค่นั้นน่ะ แต่ว่ามันก็ยังโอเค
อันนี้คือที่ขัดแล้วนะครับเนี่ย
เนี่ย
ฮะก็
ต้องไป จัดการกับมัน
ดูกันเอานะครับ น้ำยาก็คนละขวดเลยนะได้ไปเนี่ย ฮะก็แบ่งๆกันไปนะครับ
200ได้คุ้มเลยอ่ะ
ฮะ
ทองจะไม่ได้คัดหรอกกี้ให้ข้าวแบบนี้นะ
ไหนละผ้าดูไปเงียบเลยผ้าไปแบบ
นี่นะฮะน้ำยาตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเวลี่วอชขจัดคราบหมองนะ
ได้
เอาไม่ได้200ไง200พี่ได้หมดเลย
ก็หาซื้อได้ที่ทักพาร์ทเลยนะครับ สำหรับรถ 6-7 ปีนะครับมาจัดกันได้เลย
เจ๊ไปแตกอีกกี่ขวดนะ
ยังไงนะพี่
แตกอีกกี่ขวด
หมดเลย
มันไม่เลยกี่ขวดที่แจกอ่ะไม่จะเหมาเท่าไหร่
จะมาวะ หรือว่าไง
เท่าไหร่เนี่ยจะบอกเท่าไหร่
มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมนับขวดให้ นะ
อ๋อแล้วพี่ออก
เพราะว่า ก็น่าจะต้องโล่งออกอะพี่
ได้กันดีกว่าไปไว้กันไว้แล้วไปไม่
เดี๋ยวผมนับให้
ไอ้พวกอามีแต่สีขาวๆทั้งนั้นเลยที่อยู่ที่วิ่งด้วยกันนะ
ฮะ โอเคเดี๋ยวไปนับให้ครับ อ้าว Very Wash ก็ใช้แล้วดีนะครับ ขจัดคราบหมอง นี่นะฮะน้ำยาขจัดคราบหมองของเรา เดี๋ยวผมดูก่อนนะมีเหลืออีกกี่ขวด นะก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เหลือ4ขวด4ขวดนะครับตอนนี้สต็อกหมดแล้ว พี่บังมาแล้วนะครับ พี่เหลืออยู่4ขวดพี่200แล้วกัน
อ๋อโอเคป่ะ
ว้าว พี่บังมาแล้ว
อ๋อวันนี้เอง
นี่ไงเขาจะทำใช่ไหมอันนี้อ่ะ
พี่บังแวะมาประจำอ่ะ พี่บังแวะมาประจำเนี่ยใส่คันนี้ก็ใส่ มันน่าจะใหญ่กว่าเมก้าวะพี่
ดูวัดดูมันจะพอไหม เท่ากันพี่เท่ากัน
เท่ากันใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่บังสวัสดีครับพี่ รู้เลยคันนั้นน่ะใส่อ่ะ น้ำยาขัด Very Wash นะครับ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ลาทุกท่านไปก่อนกับน้ำยาขัดเงา Very Wash นะครับ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ